นารีพิฆาตครูหนุ่มวัยคึก สวัสดีครับ อยู่ในช่อง NINALAW ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคดีปกครองพันเคส อยู่กับผมซันชาย รับหน้าที่เล่าคดีปกครองที่น่าสนใจให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนครับ โรงเรียนถือเป็นสถานที่ที่พ่อแม่และผู้ปกครองส่วนใหญ่ มองว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับลูกหลาน พวกเขาฝากความหวังไว้กับคุณครู ไม่เพียงแค่ในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ แต่ยังรวมไปถึงการปลูกฝังคุณธรรม และการดูแลความปลอดภัยของเด็กๆ อย่างรอบด้านอีกด้วย คดีที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ เป็นบทเรียนสำคัญ และคำเตือนสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพครูโดยเฉพาะครับ เป็นเรื่องราวของครูชายคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าพานักเรียนหญิงเข้าโรงแรม แม้จะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเกิดการล่วงละเมิดทางเพศขึ้น แต่เพียงแค่พฤติกรรมดังกล่าว ก็เพียงพอที่จะนำไปสู่บทลงโทษขั้นร้ายแรงที่สุดได้ นั่นก็คือการไล่ออกจากราชการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อข้าราชการครูหนุ่มท่านหนึ่ง ถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์ชั้นชู้สาวกับลูกศิษย์และได้พานักเรียนหญิงคนดังกล่าวเข้าไปในโรงแรมครับ เมื่อมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยขึ้น ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลที่ออกมาในตอนแรกคือ ไม่มีพยานหลักฐานที่ชี้ชัดได้ว่า มีการล่วงละเมิดทางเพศเกิดขึ้นจริง ประกอบกับตัวนักเรียนหญิงเองก็ให้การว่าคุณครูไม่ได้ถูกเนื้อต้องตัวเธอ คณะกรรมการจึงมองว่าพฤติกรรมนี้ไม่เหมาะสม แต่เป็นความผิดวินัยไม่ร้ายแรง และมีมติให้ลงโทษลดขั้นเงินเดือน1ขั้นครับ ดูเหมือนเรื่องจะจบเบาๆใช่ไหมครับ แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นครับ ต่อมาคณะกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา หรืออกคสวิสามัญได้นำเรื่องนี้มาพิจารณาอีกครั้ง และมีมติที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ คณะกรรมการชุดใหญ่มองว่า พฤติการที่ครูพาลูกศิษย์เข้าโรงแรมนั้น เป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง และให้เพิ่มโทษเป็นไล่ออกจากราชการ เมื่อมีมติออกมาเช่นนี้ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จึงออกคำสั่งไล่ครูหนุ่มออกจากราชการตามมติ ครูหนุ่มไม่ยอมรับคำตัดสินครับ เขาได้ยื่นอุทธรณ์แต่ก็ถูกยกอุทธรณ์สุดท้ายจึงต้องนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งนั้น และประเด็นสำคัญที่สู้กันในชั้นศาลก็คือคำสั่งเพิ่มโทษจากลดขั้นเงินเดือนเป็นไล่ออกนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และนี่คือบทสรุปจากศาลปกครองสูงสุดครับศาลท่านพิจารณาจากข้อเท็จจริงทั้งหมด สิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ก็คือ ครูหนุ่มยอมรับว่าได้พานักเรียนหญิงเข้าโรงแรมจริง เขาอ้างว่าเจอเด็กระหว่างรอรถ เลยจะอาสาไปส่ง แต่กลัวแฟนจะเข้าใจผิด เลยพาไปเปิดห้องในโรงแรมอยู่ด้วยกันประมาณ2 ชั่วโมงเศษ แม้จะไม่มีหลักฐานทางการแพทย์มายืนยันการล่วงละเมิดทางเพศ เพราะไปตรวจร่างกายหลังเวลาผ่านไป 72 ชั่วโมงแล้ว และตัวเด็กเองก็บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ศาลมองไปที่พยานแวดล้อมครับ มีคำให้การจากครูที่ปรึกษา ครูฝ่ายปกครอง และญาติของเด็ก ที่ได้รับโทรศัพท์จากนักเรียนหญิงให้ไปช่วยรับตัว พวกเขาไปถึงและพบเด็กในสภาพชุดนักเรียนที่ชายเสื้อหลุดลุ่ย และกำลังร้องไห้อยู่ ศาลมองว่าพยานเหล่านี้ไม่มีเหตุโกรธเคืองที่จะต้องกุเรื่องเพื่อกลั่นแกล้งครูหนุ่มเลย และที่สำคัญที่สุดคือ สถานที่ครับ ครูย่อมต้องมีสามัญสำนึกมากกว่าคนทั่วไป ว่าโรงเรียนคือสถานที่ที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่ครูกับลูกศิษย์จะเข้าไปอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 พฤติการทั้งหมดนี้แม้จะจับได้คาหนังคาเขา แต่ศาลมองไปที่เจตนาครับ ถือเป็นการกระทำที่ไม่รักษาชื่อเสียง และเกียรติศักดิ์ของตำแหน่งหน้าที่ราชการ และเป็นการล่วงละเมิดทางเพศต่อผู้เรียน ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูมาตรา 94 วรรค 3 ซึ่งเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ดังนั้นศาลปกครองสูงสุดจึงมีคำพิพากษาว่าคำสั่งไล่ครูหนุ่มออกจากราชการนั้น ชอบด้วยกฎหมายแล้ว คดีนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจนมากครับสำหรับคนที่เป็นครูบาอาจารย์ การกระทำที่สุ่มเสี่ยงและไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เช่น การพาลูกศิษย์เข้าโรงแรมตามลำพัง แม้จะไม่มีหลักฐานมัดตัวว่าล่วงละเมิดทางเพศ แต่พฤติกรรมแวดล้อมและเจตนาก็เพียงพอที่จะทำให้ถูกลงโทษสถานหนักที่สุดได้ เพราะมาตรฐานทางจริยธรรมของอาชีพครูนั้นสูงกว่าครับอ้อยังมีเกร็ดกฎหมายที่น่าสนใจในคดีนี้ด้วยนะครับ ศาลท่านได้วางบรรทัดฐานไว้ว่า การสอบปากคำพยานที่เป็นเด็กในตอนแรกนั้นทำไม่ถูกต้องตามกฎ เพราะไม่มีบุคคลที่เด็กไว้วางใจ หรือข้าราชการครูที่เป็นกลางเข้าร่วมด้วยทำให้คำให้การของเด็กในชั้นสอบสวนนั้นรับฟังไม่ได้ แต่ถึงแม้คำให้การส่วนนั้นจะตกไป ศาลก็ยังสามารถรับฟังพยานหลักฐานอื่น ๆ ที่มีน้ำหนักเพียงพอมาตัดสินคดีได้อยู่ดีครับ นี่คืออีกหนึ่งกรณีศึกษาที่แสดงให้เห็นว่าเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นครู คือสิ่งที่ต้องรักษาไว้เหนือสิ่งอื่นใดครับ ท่านสามารถศึกษาคดีเพิ่มเติมได้ จากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ945/2561 สวัสดีครับ